อันนี้ก็คือชาที่เราชงทุกวันนะคะสำหรับไหว้ นี่ค่ะ เดี๋ยวชาที่เหลือๆจากการไหว้นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ เอาไว้ใช้ประโยชน์กันค่ะ วันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการปลูกกุหลาบของเราที่ให้ออกเห็นไหมคะ แตกช่อออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือปลูกนานแล้วในกระถาง อันนี้ก็เริ่ม จาก ต้นโทรมๆนะคะ ที่เราก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงก็เริ่มออกแตก ยอดมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับ ให้ดูกันนะคะว่าทำแบบไหนบำรุงยังไงให้เขาแตกยอด แบบนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเอาตัวนี้นะคะก็คือ ใบชาค่ะ เอามาบำรุงกุหลาบกันนะคะ เพื่อให้กุหลาบของเราได้ นี่ค่ะ แตกยอดออกดอกกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มมีดอก เห็นไหมคะ เดี๋ยว มาดูวิธีการที่เราจะใช้ใบชาเพื่อที่จะบำรุงต้นไม้กันค่ะ ใบชาที่อยู่ในถุงเราก็แกะออกจากถุงนะคะ หรือว่าเป็นใบชาที่เวลาเขาชงชาก็ได้ค่ะ เอามาโรยรอบๆต้นนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่า ใบชาเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็คือ ก็จะเป็นพวกมีแร่ธาตุอาหารนะคะที่ ต้นไม้ต้องการนะคะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย ใบชาที่เราใส่ลงไปก็จะไปเพิ่มนะ ช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำ อันนี้คือน้ำชาเจือจางค่ะ ลดไปด้วย นี่ค่ะ น้ำชาเจือจางของเราก็เวลาไหว้เจ้ามีน้ำชาเราก็อย่าทิ้งนะคะ เอามาลดน้ำกุหลาบของเราได้เป็นการช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็ลองลองเอาไปใช้ดูกับกุหลาบที่บ้านได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ